ว่าห้วยมุ่นนะครับ มีอะไรอยากจะมาโชว์เขียนรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะโปรโมทแล้วก็ประชาสัมพันธ์บนเวทีตรงนี้ให้แก่ ชุมชนนะครับนักท่องเที่ยวสื่อมวลชน ทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอน นะครับ ตลอดถึงในส่วนของเกษตรที่สูงนะครับที่เราเข้าไล่เดินโชว์ตัวบอกว่านะครับ หรือว่าทางเกษตรที่เอาอะไรมาร่วมจะช่วยกันโปรโมทประชาสัมพันธ์ในวันนี้ ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่จะเข้าประกวดร้องเพลงนะครับผู้ที่เข้าประกวด เชิญด้านหลังเวทีได้เลยนะครับนั่นก็คือกิจกรรมแต่ไม่มีกรรมการนะครับมีอยู่ไม่กี่ท่านขออนุญาตนิดนึงเขียนรายละเอียดเป็นจดหมายน้อยก็ได้นะครับหลังจากนั้นสายหน่อยนะครับก็จะมีในส่วนของพิธีเปิดนะครับโดย นะฮะงานเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านกกสะทอนโดยท่านกำนันสังวรนะครับแล้วก็ในตลอดจนทางเกษตรที่สูง
ที่สำคัญของเกษตรกร ตำบลกกสะทอน นิยมปลูกบนที่เนินเชิงเขา ซึ่ง เหมาะสำหรับสภาพภูมิประเทศของตำบลกกสะทอน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ ให้แก่เกษตรกร อีกทางหนึ่ง ที่เหลือจากการเก็บไว้บริโภคแล้ว โดยเฉพาะพืชข้าวไร่ พันธุ์สีเกี้ยงซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ดีของจังหวัดเลย ที่ควรอนุรักษ์และพัฒนาให้มีคุณภาพที่ดี ขึ้นต่อไป เพื่อส่งเสริมการปลูกข้าวไร่และจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวไร่ 5. เป็นศูนย์กลาง แหล่งเรียนรู้การปลูกข้าวไร่บนพื้นที่สูง ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ ในพื้นที่ ผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรงเรียน กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอน และเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ในพื้นที่
พี่น้องชาวตำบลกกสะทอน มีมาอย่างยาวนาน ครั้งนี้เป็นครั้งที่10ซึ่งจริงๆก่อนนั้นก็มีแล้วโดยเฉพาะพันธุ์ ข้าวไร่ซึ่ง มีแห่งเดียวนั่นก็คือพันธุ์ชิวเกี้ยง แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ มีรสอร่อยทราบจากท่านนายกว่าเมื่อคืนนี้ท่านเปล่งมณีจองไว้ถึง200 กิโลนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งสร้างเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่เฉพาะชิวเกี้ยงเท่านั้นนะครับเมื่อคืนผมได้เห็นอีก2,000 พันหนึ่งข้าวก่ำเรียกว่าพัน ลืมผัวว่าอย่างนั้น คำว่าลืมผัวนั้น เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยข้าวก่ำแต่ละครอบครัวจะปลูกน้อย เมื่อปลูกน้อย ก็มีปริมาณน้อยนึ่งก็น้อยกินไปกินมาอร่อยจนลืมผัวว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ยังพบอีกว่า พันธุ์ขาวเป็นพันธุ์ลืมเมีย แต่ก็ไม่ได้อธิบายต่อไปว่าลืมเมียเพราะอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเลยนะครับเดี๋ยวครอบครัวจะแตกแยกนะครับก็ขอให้ สิ่งที่ดีงามที่มีคู่กับตำบลกกสะทอนอยู่กับพี่น้องชาวตำบลกกสะทอนจริงๆแล้ว เรายังมีโอกาสวันนี้เราเห็นสื่อมวลชนพี่น้องมาจำนวนมากนะครับก็จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก งานกิจกรรม ของการท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในอนาคตนะครับผมต้องขอขอบคุณทางนายกการบริหารส่วนตำบลที่ ได้จัดงบประมาณเพื่อการนี้ขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการที่มาเป็นพี่เลี้ยงในการจัดงานขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยประชาสัมพันธ์ งานในครั้งนี้และที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือทางกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องชาวตำบลกกสะทอนทั้ง10 หมู่บ้านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ ภาพเก็บภาพนิดนึง ปรบมือหนึ่งครับวันนี้การเปิดวันข้าวไร่ของเราก็สมบูรณ์แบบนะครับพี่น้องครับท่านนายอำเภอได้กรุณาเปิดเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ท่านนายอำเภอจะทำ ครับ ก็ถือว่าเป็นพิธีเปิดแบบใหม่เลยนะฮะเปิดด้วยการเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้องครับเราจะเห็นโดยทั่วไปจะเป็นการตีฆ้องใช่ไหมฮะแต่นี้จะเป็นการเกี่ยวข้าวครับครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตท่านนายอำเภอนะครับ
ของโรงเรียนบ้านลำเย็นนะครับเชิญเลยนะครับ เพื่อ ปีนี้หลากหลายมากนะครับลานตาเลยนะครับนะขอบคุณนะครับต่อไปนะครับเป็นการแสดงรำเกี่ยวข้าวนะครับ
เอาเปิดข้าวหรือผัวนะคะ
โรงเรียนบ้านหมากแข้ง ต่อเลยนะครับเนาะการแสดงของบ้านหมากแข้งต่อนะครับ ซ้ายนะครับ ท่านนายอำเภอบรรพตยาฟองนะครับ มาท่านที่สองนะครับ
ก็รับมอบกระเช้าขอบคุณจากทางท่านนายกวิชิตคำนิมิตของเรานะครับ